เกิดเหตุการณ์นะครับ ไฟไหม้บ่อขยะนะครับที่ มีการลักลอบทิ้งขยะอุตสาหกรรมนะครับ ประเภทสายไฟสารเคมีนะครับ แล้วบ่อนี้ก็ถูก ตรวจยึดนะครับ จากอุตสาหกรรมจังหวัดนะครับอายัดไว้ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นสารเคมีนะครับ ตอนนี้ควันเยอะมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นบ่อที่ อยู่ที่ตำบล หนองโพงนะครับ บ้าน อันนี้เขาเรียกว่าเอ็นนะครับ สามขาว่าเอ็นอันนี้ เป็นสารเคมีทั้งนั้นเลยนะครับ ขณะนี้กลิ่นก็เหม็นฉุนมากนะครับ ตอนนี้ก็ จะฝากให้ทาง อุตสาหกรรมนะครับกรมโรงงาน ซึ่งวันนี้เพิ่งจะไปประชุมกันมานะครับ วันนี้ก็ ฝากติดตามปัญหานะครับ ถ้าเกิดว่าตรวจยึดแล้วกองไว้เฉย โอกาสที่จะเกิดไฟไหม้ก็สูงมากครับ ได้ยินเสียงระเบิดอยู่ตลอดเวลา น่าจะเป็นพวกกระป๋องสารเคมีนะครับ แล้วก็ได้กลิ่นฉุนนะครับ อันนี้คือปราจีนบุรีคุณภาพชีวิตของพี่น้อง คนปราจีนบุรีนะครับ ที่มีรายได้ต่อหัว อันดับ 6 ของประเทศนะครับ นี่คือคุณภาพชีวิตของคนบ้านเรา อันนี้อยู่ที่บ่อขยะนะครับ ที่มีการลักลอบทิ้ง ขยะสารเคมีขยะอุตสาหกรรมนะครับ ที่บ้านสามขา นะครับ สามขาว่าเอ็นนะครับ อันนี้เป็นบ่อที่ถูกตรวจจับแล้วนะครับ แล้วก็ถูกอายัดบ่อไว้ ขยะอายัดขยะนะครับ แล้วก็กำลังอยู่ในระหว่างการดำเนินคดี อันนี้ก็มีรถดับเพลิงนะครับ มาจากตำบลศรีอโพธินะครับ แล้วก็เทศบาล ตอกสมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็ บ่อนี้ก็มีการลักลอบทิ้งขยะอุตสาหกรรมเยอะเลยนะครับเศษสายไฟ นะครับ ขยะ จากโรงงานผ้าเปื้อนสารเคมี นะครับ แล้วก็เรายังมีบ่อลักษณะนี้นะครับ ที่ถูกดำเนินคดีแล้วก็อยู่ในระหว่าง ตรวจจับแล้วก็อายัดไว้อีกหลายบ่อนะครับ ต้องช่วยกันเฝ้าระวังนะครับ นี่ ครับ ตอนนี้ก็ไหม้ไปประมาณ 40% แล้วนะครับ หลังจากที่เรา ตามมานะครับ จากควันที่เห็นนะครับ ไกลมาก อันนี้กลับมาจากการเดินทางไป ประชุมเรื่องการจัดการกากขยะอุตสาหกรรม ซึ่งยกเคสปราจีนบุรีนะครับ เป็น พื้นที่ศึกษานะครับ อันนี้ก็ มาพบกับ เหตุการณ์แบบทันท่วงทีนะครับ วันนี้เลยนะครับ ก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ โดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ว่าจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างไรนะครับ ก่อนที่จังหวัดปราจีนบุรีจะมีการรับฟังเรื่อง EEC ก่อนที่มีการตัดสินใจเรื่อง EEC ถ้าหากท่านยังทำเรื่องนี้ยังไม่สำเร็จนะครับ ไม่ควรที่จะ อนุมัติเรื่องราวเหล่านี้ใด ๆ นะครับ กลิ่นฉุนเหม็นตลอดเวลานะครับ มีรถดับเพลิงเพียงแค่3คัน
ให้ลูกน้องเราเข้ามา
เป็นบ่อลูกรังเก่านะคะ แล้วก็มีการลักลอบนำขยะมาทิ้งนะคะ ก็จำนวนมาก ซึ่งพอเราได้ตรวจพบไปเมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ยก็ทางอบต.ก็ได้ไปแจ้งความดำเนินคดีไว้ที่สภ.ระเบาะไผ่แล้วก็อยู่ในขั้นตอนของการ สืบสวนสอบสวนของสภ.ระเบาะไผ่เพื่อ หาตัวผู้กระทำผิดมารับโทษนะคะ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ ของกรมป่าของป่าไม้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนเนี้ย คาดว่า ก็ยังชี้ชัดสาเหตุไม่ได้ว่าเป็นการ ลักลอบเผาทำลายหลักฐานหรือว่าเป็นการที่คนที่มาคัดแยกหาของเก่าไปขายก็ได้มีการจุดอะไรขึ้นมาเพราะเท่าที่ทราบเนี่ยเหมือนมีคนเข้ามา คุ้ยเขี่ยคัดแยกอยู่ค่ะ
เนื้อที่บ่อขยะนี่ประมาณสักกี่ไร่อะ
ประมาณ13ไร่ค่ะ
13 ไร่สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างควบคุมได้ไหม็
ก ตอนนี้เรามีรถดับเพลิงมาอยู่ร่วมกันประมาณ7คันละเมื่อกี้เท่าที่ตรวจสอบดูก็น่าจะควบคุมไว้ได้อยู่แต่ทีนี้ค่อนข้างเป็นห่วงคือมันมีขยะข้างใต้ก็อาจจะตอนนี้กำลังเรียกรถแมคโครมาเพื่อที่จะคุ้ยขึ้นมาข้างใต้แล้วก็จะฉีดน้ำเข้าไปข้างใต้เพื่อที่จะคุมเพลิงให้อยู่
ผลกระทบบริเวณรอบๆนอกนี่ได้รับรายงานไหมมีผลกระทบอะไรบ้างไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่กระทบ ก็ตอนนี้ให้ทางท่านผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเฝ้าระวังติดตามดูอยู่ว่า ควันเนี่ยมันจะลอยไปไกลถึงชุมชนไหมถ้าหากว่าเกิดตรงนั้นเราก็คงต้องอพยพประชาชนออกไปแต่ตอนนี้ยังไปไม่ถึงค่ะยัง